เอ้ามิวคะขอขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
ครับ
อัปเดตเรื่องตาหน่อยว่าถึงสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็ยังต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับเนี่ยเวลามางานแล้วเจอแสงจ้าก็เลยต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นที่จอรับแสงอักเสบ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เหมือนยังโดนแสงเยอะๆไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการมองแสงครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มันมันเป็นยังไงที่ที่มองเห็นภาพที่เห็นอยู่
ตอนนี้คือภาพอะเห็นปกติเลยครับแต่ว่าถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นแล้วไปเจอแสงหรือว่าเล่นเล่นมือถืออะครับก็คือมันก็จะเริ่มมีมัวมัวดำๆขึ้นมาที่ตาแล้วอะไรครับ
เออ
มันช่วงนี้ต้องงดต้องงดพวกโซเชียลต้องงดเป็นหน้าจอเลยนะคะ
ใช่ก็พยายามลดลงครับคือทั้งการดูทีวีการเล่นมือถือช่วงนี้มาอ่านหนังสือแทน
อ๋อ
กลับไปเหมือนสมัยก่อน
จริงเหรอ
ทำไมดูเบ้ปาก
จริง
เอออ่ะอย่างตนเองล่ะคะได้ได้แบบเขาตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย moment นั้นตกใจครับ
ตกใจไหม
ก็คือแบบจริงผมมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เข้ามาก็คือพี่มิวคือนั่งแบบนั่งนิ่งๆ แล้วก็ผมแบบเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบทำไมแบบบุคลิกเขาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามแล้วก็บอกว่าอยู่ดีก็เหมือนแบบอยู่ดีมีอะไรขึ้นมากลางภาพก็ไม่รู้เวลาแบบมองแล้วมันข้างซ้ายเนี่ยมีแบบว่าเป็นฝ้าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ผมก็เฮ้ยตกใจแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือเปล่า หรือว่ามันเกี่ยวกับความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
คือกับความดันนะ
แล้วก็ ความดันไงแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นมันดึกแล้วถ้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็ไม่เจอหมอเฉพาะทางอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอตา
คือ
แล้วก็โทรไปคนแรกดึกแล้วก็แบบยังไม่รับอะไรเงี้ยโทรไปแต่คนที่สองรับพอดีครับผมแล้วก็ให้ปรึกษา
ไม่คือต้องต้องเล่าก่อนว่าเหมือนเราทำ
พอ
one surgery ด้วยกันครับก็จะมีหมอฟังกับหมอตั้ม
อ่
อืม
ทีเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าอ่ะเราเราโทรหาหมอที่ใกล้ชิด
า
อ่า
ใกล้ตัวก่อนเออ
ก่อนโทรหาน้องฟัง
ครับ
ไม่รับ
เออ
โทรหาตั้มต่อก็ไม่รับ
ไม่รับ
มันกันดึกไง
<laughs> ดึกเออเขา
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หลับแล้วเขาหลับแล้ว
แต่โชคดีก็
เออ
ก็เลยเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
มีเพื่อน น้อยคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าโอเคมันคงไม่ฉุกเฉินนะถ้าฟังมาอาการเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ให้รีบไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีพรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่มิวเขามีไปทำงานที่จีนเที่ยงตรง
ใช่
โอ้
ก็คือต้องเร่งไปโรงพยาบาลแล้วหาหมอเฉพาะทางให้ทันก่อนไปสนามบินอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับก็
แล้วนะวันนั้นไปอาการเป็นยังไงต้องไปอ่ะต้องขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
คือ คือคือตอนนั้นคือ เหมือนทำได้นะตอนนั้นนะครับคืนก่อนหน้าคือได้แค่นอนเฉยๆ
เออ
พอมาเจอหมอคุณหมอก็บอกว่าเหมือนมันไม่ได้มียาที่ทำให้หายได้สุดท้ายต้องเป็นที่เราดูแลตัวเองเราต้องป้องกันแสงด้วยตัวเองก็เลยเหมือนฝากติดต่อปุ๊บทางเอเจนต์หรือว่า
อืม
ค่ะ
งานช่วงนั้นก็ขอใส่แว่นกันแดดไปก่อนครับไปถ่ายแบบอะไรก็ขอใส่แว่นกันแดดแล้วก็แว่นกรองแสงไปก่อนครับ
แต่ว่าระยะเวลาคือมันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหม
คือคุณหมอบอกเลยว่าอย่างต่ำมาสามเดือน maximum ถึงหกเดือนเลยครับก็คือต้องระวังตัวเองดีมากๆเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยพอเผลอเล่นมือถือแล้วไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงก็ฝ้าขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย อันตรายมาก
ค่ะแล้วณตอนที่มันมีอาการอะค่ะฝั่งนู้นเขาเขานอยมากฝั่งเราตัวคนเป็นเองกลัวไหมคะแอบกลัวไหม
อุ้ยกลัวยิ่งแบบอยู่ด้วยกันปุ๊บ search ChatGPT
เออ
ChatGPT บอกว่าอ่ะ
<laughs> ถามก่อน
เอออาจจะมี
ถามแม่ก่อน
อาจจะมีปัญหาทางสมองหรือตาอาจจะบอดได้ต้องรีบไปหาหมอณตอนนี้เลยถึงเอาหาหมอหมอเฉพาะทางก็ไม่มีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ขอขออนุญาตซับเหงื่อเพิ่มอีก
เออเหงื่อไหลมาก
<laughs> ผมแบบ
หรือเผื่อไว้เลยก็ได้นะวาง
เริ่มตก ขอบคุณครับ
ซับก่อนซับก่อน
เออ
หรือแล้วบางอารมณ์เนาะ
ก็คือแบบ
โอ้โหย
เป็นสาย burn เร็ว แต่ขออนุญาตถือไว้ก่อนแล้วกันนะ
ได้เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
<laughs> เผื่อเผื่อซับ
อ่ะทีนี้คือการดูแลรักษาแน่นอนแหละว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานต่างๆต้องยังไงบ้างคะมี cancel หรือต้องยังไง
ครับ ก็ เหมือนงานนะครับต้องบอกว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นเยอะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยเป็นการแบบเปลี่ยนแว่นแทนแล้วกันงานหนึ่งเป็นแว่นกันแดดแบบหนึ่งหรือเป็นแว่นกรองแสงแบบหนึ่งให้มันเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้ลุคใหม่เหมือนกันครับก็คิดในแง่ดี
มันกระทบกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันไหมคะเดินชนนั่นชนนี่หรือ
ก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องคือคือด้วยความที่เหมือน behavior ของเราตอนเนี้ยเริ่มมาติดมือถือหรือว่าจ้องจ้องจอเยอะมากๆนะปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ต้องพยายามแบบหลีกเลี่ยง แบบบางบางทีเราเผลอใช้มือถือนานก็ต้องแบบต้องไม่เล่นขนาดนั้นครับแต่บางทีอาการมันก็จะออกเองนะเหมือนพอเล่นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มเวียนหัวแล้วอะ มันก็เลยต้องหลีกเลี่ยง
มันทำให้เราเสพโซเชียลน้อยลงปะคะ
ก็เสพโซเชียลน้อยลงครับก็ดีเหมือนกันกลับไปแบบเมื่อก่อนหยิบหนังสือมาอ่านบ้างอะไรที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้อ่านเลย
แต่ที่เยอะจริงก็คือคนที่ทักแบบเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นได้ข่าวตาดับไปเลยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนก็เหมือนมีเพื่อนที่เป็นหมอก็ทักมาทางตุลเยอะมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นพี่มิวสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมตาเขาไม่มองไม่เห็นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช
คือพอ่เล่าต่อๆกันก็จะมันจะขยายใหญ่ใช่
มันจะมันกลายเป็นตาบอด
ใช่
มันกลายเป็นว่ามิว
ใช่
เรื่องมันดูใหญ่ขึ้น
ตาบอด
เรื่องมันดูใหญ่หมอหมอใน
เออมันเริ่มใหญ่ขึ้น
TikTok ก็คือมาทำคอนเทนต์กันแล้วเขาก็บอกว่าเออหลายคนเลย
คอนเทนต์
ครับแล้วก็มีแบบมีในวงการบางคนก็ทักมาด้วยนะอย่างชาลอตล่าสุดก็ทักมาเป็นยังไงบ้างคิดถึงเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆมันก็ทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้ว่าแบบเออเขาก็มีอาการมิวก็เป็นเหมือน
ระวัง
โอ้ใช่อันอันนี้อันนี้คิดว่าแบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ร่วมแล้วกันเพราะว่าหลังๆมานี้คิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสต้องจ้องจอเยอะบางทีเราทำงานกับจอไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าจอมือถืออะก็อยากฝากระวังไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องใช้เยอะจริงๆคิดว่าแว่นกรองแสงก็ช่วยนะ
กัน
อืม
แล้วก็ติดไว้หน่อยก็ดีครับ เฮ้ยเหมือนขายแว่นกรองแสงเลยไม่ใช่นะ แว่นกรองแสงแว่นกรองแสงไม่เข้า
เอ๊ะหรือว่า
ก็คือสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้ตรงนั้น
ติดต่อเข้ามาได้เพราะประสบการณ์ตรงตอนนี้
เออ
ต้องใช้ทุกวัน
แล้วตอนนี้มิวยังต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรไหมคะ
คือคือช่วงนี้ยังไม่มีครับผมก็ก็ถือว่าดีไป แต่ว่าช่วงนี้กลับมากลับมาทำงานเพลงครับ แล้วก็คิดว่าเหตุเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาเนี่ยคือถ่าย เอ็ม วี ตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อ
เออก็แบบเหมือนมันเหมือนมันจะมีซีนหนึ่งที่มีจอโปรเจคเตอร์ยิงเข้ามาในตาเยอะมากๆ take หนึ่งน่าจะ สามสี่ นาทีครับ ก็คิดว่ามีผลเหมือนกัน
อย่างนี้พวกแสงไฟสปอตไลท์ พวกแสงสปอตไลท์อะไรก็มีส่วนเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แปด
แฟลชตัวดีเลย คือคืออาการผมถ้าคุณหมอเทียบก็จะเหมือนเวลาเราไปจ้องดวงอาทิตย์อะครับ
อ๋อ
ที่พอจ้องแล้วมันจะมีฝ้าดำๆขึ้นมาที่ตาเรา แต่ว่าตอนนั้นมันดันแบบเหมือนฝ้าดำขึ้นมาเป็นชั่วโมงเลยอะ
มันนานไป
มันนานไป
แต่ตุลก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมในแต่ละวันเหมือนกับมิวเรามีความเสี่ยงไหมคะ
เออจริงๆนะครับหลังๆผมไม่ได้รับที่เป็นงานถ่ายอะไรเงี้ยครับผมทำก็ทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็คือเวลาแฟลชหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นช่วงสั้นๆครับก็คือไม่ได้แบบว่า expose แบบยาวๆเป็นแบบแสง floodlight ส่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามีประสบการณ์เรื่องแบบโดนแสงอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บตาอย่างเงี้ยครับเยอะเหมือนกัน จริงๆก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบทุกทุกคนก็น่าจะใช้สายตาเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ยครับด้วยไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยก็เป็น
แว่น
ต้องระวังตัว
แว่นกรองแสงเข้าได้
เอ๊ะหรือทำทำขาย
เออ
โอเคนะมีอะไรเพิ่มไหม
แต่แฟนๆเป็นห่วงมากฝากอะไรถึงเขาหน่อยแฟนๆเออ
ผมก็ต้องต้องขอบคุณแฟนๆ มากเลยครับผมที่เหมือนเป็นห่วงไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าไม่ว่าจะปล่อยผลงานอะไรขึ้นมาก็คอย support ตลอดครับก็ก็อยากให้แฟนๆ ก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสงสารเหงื่อแตกเออ
โอ้
ซับก่อนซับก่อน
คือคือคือ นิดเดียว
ทุกท่านจ๋ากล้องสีแดงนะจ๊ะ
สีแดง
หนึ่งสองสามโอเคจ้า
สองกล้องเหลืองด้วยจ้ากล้องเหลืองข้างหลังจ้า
เหลือง